ประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์นะครับ แล้วก็แนวทางการช่วยเหลือต่างๆนะครับ ของกรมชลประทานนะครับ ก็ฝากสายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ ครับ เรามีเจ้าหน้าที่ที่คอย ให้ข้อมูลท่านนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ภาคเหนือตอนนี้อากาศเริ่มเย็นขึ้นนะครับ ภาคอีสานอากาศเริ่มเย็นขึ้น ฝนก็น้อยขึ้นนะครับ ในโหมดของภาคเหนือ ภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในโหมดของการระบายน้ำที่คงค้างในพื้นที่นะครับ ภาคเหนือตอนบนนะครับ ก็เริ่มมีการกักเก็บน้ำในลำน้ำนะครับ และใช้ในการส่งน้ำในช่วงฤดูแล้งที่กำลังจะมาถึงนะครับ เป็นโหมดของการระบายน้ำเพื่อการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งนะครับ ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองนะครับ ลุ่มน้ำชีมูลนะครับ สถานการณ์น้ำก็เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ ในหลาย ๆ พื้นที่นะครับ ในโดยเฉพาะในลุ่มน้ำชีเองนะครับ ทางฝายเขื่อนชนบทนะครับ ก็เริ่มมีการลดบานกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในน้ำฤดูแล้งแล้วนะครับ ส่วนนะครับสถานการณ์น้ำที่ยังท่วมขังนะครับ บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ ตั้งแต่จังหวัดยโสธร มหาสารคามนะครับ ร้อยเอ็ด ยโสธรนะครับ ก็เริ่มมีสถานการณ์น้ำที่ลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเริ่มพิจารณาในการลดบาน นะครับ บริเวณเขื่อน ใน แม่น้ำชีนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำในฤดูแล้งนะครับ มาถึงแม่น้ำมูลนะครับ สถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูลตอนบนนะครับ ก็เริ่มเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ ก็จะมีน้ำที่ยังล้นตลิ่งอยู่นะครับ ในเขตหัวนาราศีสไลตรงนั้นนะครับ แถวศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ บุรีรัมย์ที่ยังล้นตลิ่งอยู่นะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์น้ำชีมูลตอนนี้ที่ลงมาบรรจบกันที่ อุบลราชธานีที่สถานี เอ็ม เจ็ด นะครับ จะเห็นว่าสถานการณ์น้ำนะครับที่ เอ็ม เจ็ด อุบลราชธานีนั้นยังล้นตลิ่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า เซนติเมตรนะครับ แล้วคาดว่านะครับ จะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีการพิจารณานะครับในการกักเก็บน้ำนะครับ ที่แม่น้ำมูลนะครับ โดยพิจารณาที่ถ้าเกิดปริมาณน้ำที่สถานี เอ็ม เจ็ด เนี่ยต่ำกว่า สองพั พันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับคือน้ำที่อำเภอวารินชำราบเนี่ยอยู่ในอยู่ในระดับตลิ่งนะครับเราก็จะมีการเริ่มปิดการระบายที่เขื่อนปากมูลนะครับ นะครับลดการระบายที่เขื่อนปากมูลนะครับแล้วก็เริ่มมีการกักเก็บน้ำนะครับที่ฝายหัวนาและฝายราศีสไลครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเหตุการณ์นะครับในช่วงของปลายฝนหรือฤดูกาลของปลายการระบายน้ำลงไปสู่นะครับเริ่มกักเก็บน้ำ ของแม่น้ำชีมูลนะครับซึ่งคาดว่าเราจะเริ่มดำเนินการเก็บเก็บได้เนี่ยประมาณกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะครับและเกษตรกรเนี่ยก็จะได้ใช้น้ำนะครับที่คงค้างในพื้นที่นะครับเพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับและได้สนับสนุนในกิจกรรมต่างๆในเขตลุ่มน้ำชีมูลครับ ส่วนลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองนะครับ เมื่อวานนะครับ สถานการณ์ที่เราระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยนะครับต่ำกว่าเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ มีผลอย่างไรนะครับเมื่อปริมาณน้ำเจ้าพระยาเนี่ยระบายต่ำกว่าเจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั้นนะครับจะทำให้นะครับพื้นที่นะครับตั้งแต่จังหวัดอ่างทอง ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะครับลงมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองนะครับ ปริมาณน้ำเนี่ยต่ำกว่าตลิ่งครับ โดยเฉพาะคลองผงเพงบางบานนะครับก็จะต่ำกว่าตลิ่งนะครับก็จะมีอยู่บางพื้นที่เท่านั้นนะครับบริเวณหัวเวียงเสนานะครับที่ยังสูงกว่าตลิ่งเล็กน้อยนะครับซึ่งคาดว่าก็จะเริ่มลดลงนะครับโดยเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับ ส่วนเรื่องการระบายน้ำนะครับของทุ่งฝั่งตะวันตกนะครับของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองนะครับปัจจุบันนะครับในทุ่งฝั่งตอน ทุ่งสิบทุ่งตอนล่างนะครับอาทิเช่นนะครับ ทุ่งท่าวุ้งทุ่งบางกลุ่มทุ่งบางกุ้งซึ่งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ รวมถึงทุ่งบางบานป่าโมกผักไห่เจ้าเจ็ดโพพยาที่อยู่ในทุ่งฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับมีปริมาณน้ำนะครับรวมกันประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรในทุ่งนะครับจากการประเมินณวันนี้นะครับ ซึ่งกรมชลประทานเองเนี่ยก็ได้มีการวางแผนในเรื่องของการบริหารจัดการของทุ่งตรงนี้นะครับโดยเราจะระบายน้ำออกจากทุ่งเนี่ยให้เหลือคงค้างอยู่ในทุ่งเนี่ยประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับจึงทำให้เรามีภาระที่ต้องมีการระบายน้ำออกจากทุ่งทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกนะครับรวมประมาณเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับโดยท่านอธิบดีกรมชลประทานเนี่ย นายประพิษจันมานะครับได้มีการตรวจลงพื้นที่เมื่อวานนะครับในวันอาทิตย์นะครับได้มีการประชุมนะครับกับผู้อำนวยการโครงการชลประทานในเขตสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ด สิบสอง และสิบสามนะครับเพื่อในเพื่อเพื่อบริหารจัดการน้ำในการระบายน้ำออกจากทุ่งเนี่ยให้เกิดนะครับเร็วที่สุดนะครับและไม่มีผลกระทบต่อพื้นที่นะครับบางท่านอาจจะเห็นว่าเราสูบน้ำนะครับบริเวณทุ่งตะวันตกของแม่น้ำท่าจีนจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยลงสู่ท่าจีนนะครับทำให้ประชาชนในบางส่วนของแม่น้ำท่าจีนนะครับได้รับได้รับผลกระทบนะครับตรงนี้เราก็มีการ คุยกันประชุมกันนะครับโดยลักษณะตอนนี้นะครับการระบายน้ำเนี่ยเราจะเน้นการระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะนะครับเจ้าพระยาตอนนี้นะครับปริมาณน้ำที่บางไทรเองนะครับมีปริมาณน้ำไม่ถึง หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้ำเฉลี่ยนะครับทำให้นนทบุรีนะครับปทุมธานีเนี่ยไม่ไม่เกิดผลกระทบแล้วนะครับทำให้เราก็ต้องมีการเร่งระบายน้ำเนี่ยโดยใช้ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นหลักนะครับส่วนแม่น้ำท่าจีนนั้นนะครับเราจะใช้จังหวะนะครับที่จังหวะน้ำน้ำลงนะครับของแม่น้ำท่าจีนเนี่ยเพื่อในการระบายน้ำนะครับลงสู่ จากทุ่งลงสู่แม่น้ำท่าจีนครับซึ่งคาดว่านะครับปริมาณน้ำทุ่งดังกล่าวนะครับจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับและเหลือให้เกษตรกรเนี่ยเริ่มทำการเพาะปลูกได้เนี่ยก็ประมาณประมาณสัปดาห์ที่สามของเดือนธันวาคมครับซึ่งตอนนี้นะครับทางกรมชลประทานเองเนี่ยก็ได้มีการระดมทั้งเครื่องจักรเครื่องมือนะครับ เพื่อจะลงไปช่วยที่จะสูบน้ำนะครับออกจากทุ่งนะครับช่วยเกษตรกรนะครับที่จะทอยน้ำจากทุ่งเนี่ยออกจากลงลงสู่ในลำน้ำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการระบายน้ำนะครับต้องไม่ไม่มีไม่ส่งผลกระทบเพิ่มเติมนะครับกับประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งนะครับของแม่น้ำท่าจีนนะครับตรงนี้ก็ขอท่านอธิบดีกรมชลประทานเนี่ยท่านก็ให้นโยบายไปเมื่อเมื่อวานนะครับที่ได้ลงพื้นที่ ในเขตของแม่น้ำท่าจีนนะครับ ไปยังผู้อำนวยการโครงการชลประทานนะครับและผู้อำนวยการส่งน้ำลูกสาของในเขตสำนักงานสิบเอ็ด สิบสำนักงานสิบเอ็ด สิบสอง และสิบสามนะครับในการที่จะช่วยในการบูรณาการงานนะครับเพื่อจะระบายน้ำให้เร็วที่สุดและไม่ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรและประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นทางนโยบายที่ทางท่านทิบดีกับท่านรองทิบดีได้มอบไปยังหน่วยงานในพื้นที่ครับ ส่วนการเฝ้าระวังนะครับ ในพื้นที่ภาคใต้นะครับท่านจะเห็นว่านะครับจากอิทธิพลจากของลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้ค่อนข้างกำลังแรงนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ทางกรมชลประทานเองนะครับก็ได้มีการ มอบหมายไปยังสำนักงานชลประทานตั้งแต่ สำนักงานชลประทานที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับตั้งแต่เพชรบุรีลงไปนะครับจนถึงนราธิวาสนะครับในการเฝ้าระวังนะครับกำหนดจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดผลกระทบกับเกี่ยวกับอุทกภัยหรือ น้ำหลากนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยคาดการณ์ว่านะครับอาจจะเกิดนะครับฝนตกหนักในเขตจังหวัดยะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับตรงนี้ ทางกรมชลประทานเองเนี่ยก็ได้มอบหมายไปทางสำนักงานชลประทานที่สิบเจ็ดนะครับในการเฝ้าระวังและการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อรองรับสถานการณ์นะครับโดย ถ้าให้ให้ทางสำนักงานชลประทานนะครับได้ประสานสำนักเครื่องจักรกลนะครับในการที่จะนะครับนำเครื่องจักรเครื่องมือเนี่ยกระจายไปตามจุด พักของเครื่องจักรเครื่องมือในเขตพื้นที่ภาคใต้ เมื่อเกิดภัยนะครับก็มีการ สามารถใช้เครื่องจักรเครื่องมือเนี่ยที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับหรือประชาชนนะครับให้เร็วที่สุดนะครับและวันนี้นะครับ ก็ตอนบ่ายนี้นะครับก็จะมีการประชุมนะครับ ศูนย์ล่วงหน้าของ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับทางกรมชลประทานเนี่ยก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะครับโดยท่านผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่สิบห้าเนี่ย เข้าไปร่วมประชุมศูนย์ตรงนี้ด้วยนะครับรวมทั้ง เรามีการบูรณาการข้อมูลจากศูนย์บริการอัจฉริยะส่วนกลางนะครับที่จะส่งข้อมูลในเรื่องของสภาพน้ำฝนนะครับสภาพน้ำท่ารวมถึงการคาดการณ์นะครับไปเสริมนะครับการดำเนินการของศูนย์ ส่วนหน้าของภาคใต้ที่ตั้งที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโดยโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเป็นแม่งานตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดสื่อมวลชนท่านใดนะครับหรือประชาชนท่านใดนะครับอยากสอบถามข้อมูลนะครับเกี่ยวเรื่องสถานการณ์น้ำนะครับก็ขอนะครับเรามีสายด่วนนะครับหนึ่งสี่หกศูนย์นะครับ ที่จะสามารถนะครับตอบคำถามนะครับให้ข้อมูลสถานการณ์ท่านนะครับให้รู้เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำนะครับรวมถึงแนวทางการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานนะครับ ก็ฝากสายด่วนหนึ่งสี่หกศูนย์ครับ หรือถ้าเกิดท่านนะครับอยากรู้ข้อมูลนะครับท่านสามารถ ในพื้นที่นะครับท่านสามารถ ติดต่อที่สำนักงานชลประทานเขตพื้นที่นะครับหรือสำนักงานชลประทานจังหวัดสำนักงานส่งโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาที่กระจายอยู่ทั้งประเทศได้นะครับคือคือแต่เดิมนะครับ ในน้ำที่ค้างทุ่งนะครับแต่เดิมตั้งต้นฤดูเนี่ยมีประมาณรวมๆเกือบ สองพัน ล้านนะครับ เราก็เริ่มมีการระบายเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจาก หลังจากต่อเนื่องนะครับแต่เดิมเนี่ยเรามีแผนที่จะระบายเนี่ยถึงมกราเลยนะฮะ แต่ด้วยการบริหารจัดการนะครับไม่ว่าจะการการระบายน้ำออกทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของเขื่อนเจ้าพระยานะครับ รวมทั้งนะครับการติดตั้งเครื่องจักรเครื่องมือนะครับในแม่น้ำเจ้าพระยา ในแม่น้ำท่าจีนนะครับในในเรื่องของการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำในแม่น้ำท่าจีนให้เร็วที่สุดอีกทั้งนะครับได้มีการระดมเครื่องจักรเครื่องมือนะครับไปติดตั้งบริเวณทุ่งต่างๆนะครับทำให้ลดย่นระยะเวลานะครับจากเดิมที่เคยคาดการไว้ถึงประมาณมกรากลับมาประมาณกลางเดือนธันวาครับและคาดว่านะครับ เมื่อปริมาณน้ำในแม่น้ำท่าจีนเนี่ยลดต่ำลงนะครับจากน้ำทะเลหนุนที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อเรามีสามารถดำเนินการสูบน้ำได้มากขึ้นนะครับโดยไม่มีผลกระทบ ต่อประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำมากขึ้นเนี่ยผมคาดว่าในเรื่องของการระบายน้ำออกจากทุ่งก็จะเร็วกว่าที่เราวางแผนไว้ครับ คือคือคือเรียนอย่างนี้ครับ คือในจุดในจุดที่เรามองถึงวีคที่สามของเดือนธันวาเนี่ย เรามองถึงสภาพพื้นที่นะครับในพื้นที่เนี่ยจะมีจุดสูงต่ำไม่เท่ากัน ตอนเราระบายถึงสิ้นเดือนธันวาเนี่ยในบางพื้นที่ในส่วนของที่ดอนเนี่ยมีการเพาะปลูกแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ในน้ำที่เราค้างทุ่งประมาณสามสิบเซนเนี่ยนะครับในบางพื้นที่เนี่ยก็จะมีการเพาะปลูกแล้ว จนถึงระบายสุดท้ายเลยเนี่ยในจุดที่ต่ำสุดเนี่ยก็คือประมาณกลางเดือนหรือวีคที่สามเดือนธันวานะครับคือพื้นที่ไม่ได้ท่วมทั้งทุ่งนะครับ เราเริ่มมีการระบายปุ๊บเนี่ยในพื้นที่ที่สูงเนี่ยก็จะปริมาณน้ำก็จะลดต่ำและเกษตรกรก็จะทำการเพาะปลูกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้นะครับทางนโยบายของทางรัฐบาลนะครับมอบไปทางกรมชลประทานเองเนี่ย ในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับที่เราใช้ในการกักเก็บน้ำนะครับในปีนี้เนี่ยก็ต้องมีการช่วยเหลือเกษตรกรครับโดย เมื่อเกษตรกรสามารถทำนาได้ในพื้นที่ที่กักเก็บน้ำไว้ประมาณสามสิบเซนติเมตรเนี่ยนะครับส่วนที่เหลือเราก็จะพยายามนะครับไม่ให้พื้นที่นั้นเกิดความเสียหาย ครับรวมถึงพื้นที่ลุ่มในหลายๆพื้นที่อีกประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านไร่ที่เราเป็นพื้นที่ที่ปลูกประจำนะครับตรงนี้เราก็ต้อง มีวางแผนในเรื่องของการส่งน้ำที่จะสนับสนุนพื้นที่นะครับตรงนั้นนะครับเพื่อเป็นการเยียวยาครับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ให้สามารถทำการเกษตรได้นะครับตามนโยบายของรัฐบาลครับ ครับตอนนี้พื้นที่ อี อี ซี นะครับถ้าเกิดท่านดูเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะในเขตลุ่มน้ำฝั่งตะวันออกนะครับ ชายฝั่งทะเลตะวันออกนะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีแรกนะครับในหลายๆปีที่เขื่อนบางพระเต็มความจุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ฉะนั้นเนี่ย เต็มเนี่ยเนื่องจากในช่วงของปลายฤดูฝนที่ผ่านมานะครับเราก็มีการสูบ นะครับจากสถานีสูบน้ำ จากคลองพระองค์เจ้าชัยวิชิตจากแม่น้ำบางปะกงนะครับไปเติมเขื่อนบางพระนะครับจนตอนนี้เก็บกัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วพื้นที่ปริมาณน้ำเขื่อนขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะเขื่อนขุนด่านนะครับเขื่อนนฤบดินทรจินดานะครับเขื่อนประแสนะครับเขื่อนหนองปลาไหลนะครับตอนนี้มีปริมาณน้ำประมาณเต็มความจุ นะครับเป็นปีนี้เป็นปีที่ปริมาณน้ำค่อนข้างมีความมั่นคงมากครับในเขตของภาคตะวันออกของประเทศไทยครับ สำหรับการเตรียมความพร้อมของพื้นที่ภาคใต้นะครับจากที่ <coughs> ทุกท่านได้ยินนะครับ การคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองคือวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนนะครับจะมีปริมาณฝนที่พื้นที่ภาคใต้มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ ทางกรมชลประทานเองนะครับโดยศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะนะครับก็ได้มีการ กำหนดพื้นที่เสี่ยงนะครับในแต่ละจุดนะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ รวมถึงนะครับมีการเฝ้าเฝ้าระวังนะครับ ติดตามเหตุการณ์ต่างๆนะครับ รวมทั้งนะครับมีการกระจายนะครับทั้งเครื่องจักรเครื่องมือนะครับไปตามจุดพักคอย นะครับที่จะลงไปเสริมในพื้นที่นะครับ ในบางจุดเราก็มีการติดตั้งไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องผลักดันน้ำนะครับแต่ก็จะมีอีกบางส่วนที่ต้องพูนไว้ที่จุดจุดพักคอยเพื่อบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับในการสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือลงไปในพื้นที่ตรงนี้ครับ และอีกทางครับก็เป็นการบูรณาการร่วมกับนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะศูนย์ส่วนล่วงหน้าที่ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยไปตั้งที่ศูนย์ที่สุราษฎร์ธานีนะครับที่จะประชุมกันบ่ายนี้ครับโดยกรมชลประทานเองเนี่ยก็สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นบุคลากรนะครับสนับสนุนด้าน ข้อมูลนะครับการคาดการณ์นะครับรวมทั้งนะครับมีบัญชีเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องมือนะครับพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับถ้าเกิดเรามีการวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกันโดยหน่วยงาน ต่างๆนะครับที่ศูนย์ล่วงหน้าโดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติตรงนั้นนะครับเราก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับพร้อมที่จะบูรณาการเครื่องจักรเครื่องมือลงไปช่วยอย่างเต็มความสามารถครับตรงนี้ก็จะมีบางจุดนะครับเช่น ในส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ดูแล้วเนี่ยอิทธิพลจากช่วงของลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดลงมาเนี่ยฮะ ก็จะมีผลต่อพื้นที่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง โดยเฉพาะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับที่จะรับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้โดยตรงนะครับทางกรมเองเนี่ยก็ได้มีการกำหนดจุดเสี่ยงตรงนั้นไว้นะครับและมีการกำหนดกำหนดจุดที่เรา สำรองเครื่องจักรไว้นะครับเพื่อจะสามารถที่จะลงไปดำเนินการได้อย่างอย่างเร็วนะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน